สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ โหรภิญโญผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับตาการเปลี่ยนแปลงรุนแรง ปรับครม.ครั้งใหญ่ ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ได้ทำนายสถานการณ์ทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ดวงเมืองจะอายุครบ สองร้อยสี่สิบสอง ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีอายุย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ปี หวั่นว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่รุนแรง คล้ายปฏิวัติ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีความเป็นไปได้ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการพยากรณ์ดวงเมืองโดยอาศัยดาวหลักที่สำคัญทางโหราศาสตร์ไทย คือดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ ดาวพระราหูนั้นพบว่าการโคจรของดาวพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์ ศูนย์ นาฬิกา จะโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีเมษ กลุ่มดาวแกะ จากนั้นจะโคจรเดินหน้าไปทางทิศตะวันออก จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที จึงจะโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ กลุ่มดาวโค และจะโคจรเดินหน้าไป จนถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงจะเปลี่ยนวิถีการโคจรเป็นถอยหลังไปทิศตะวันตกเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันสิ้นปี จะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีพฤษภจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ราหูจรทับราหูเดิม บาปเคราะห์ทับตัวเองจึงไม่ค่อยดี ราหูเป็นตัวแทนของสภา ทำหน้าที่ออกกฎหมาย ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอยู่ในภพที่ สิบเอ็ด ส่วนดาวเสาร์เป็นตัวแทนของรัฐบาล ซึ่งการที่ราหูทับราหูก็จะเกิดปัญหาอุปสรรค ความวุ่นวาย เสียหายในสภา ทำให้พรบบางฉบับอาจจะไม่ผ่านสภา ซึ่งอาจจะเป็นพรบการเงิน พรบงบประมาณ ประชามติ นิรโทษ ที่จะเกิดปัญหาอุปสรรคและสูญเสีย ทำให้สภานั้นเกิดการพลิกผันได้ เกิดขึ้นจริงแล้ว หมอนิดทำนายดวงเมือง แม่นอย่างกับตาเห็น เตรียมใจกันไว้ให้ดีๆ หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่า ปี สองพันห้าร้ หกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง ขอให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจนั้นจะดิ่งเหวลึก หนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัทโรงงานนักธุรกิจห้างร้านต่างๆ จะร้องโอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดคือร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้าน หรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่า มีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้น โคม่าอาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่า หนี้รวมประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนจะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย โหรฟองสนานทักแรง ประเทศไทยสู่ยุคต้มยำกุ้ง มั่นใจพิธาปังกว่าเก่า เดือนสิงหาคมถึงตุลาคม มีเศร้าโศกสูญเสียระดับโลก แม่นเหมือนตาเห็น เพราะทักว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบแน่ ล่าสุดรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปด ได้เชิญโหรฟองสนานชมละจันทร์ เปิดตำราโหราศาสตร์มาทำนายทายทักเพิ่มเติม แต่ต้องอึ้งกว่าเก่า เมื่อทำนายแรงประเทศไทยนั้นเศรษฐกิจจะเดินหน้าไปสู่ยุคต้มยำกุ้งอีกครั้ง หากไม่มีการวางแผน ดวงเมืองแรงให้คนไทยนั้น ระวังการสูญเสียตายหมู่ระดับโลกในช่วงปลายปี เคยตกแบบนี้มาหนึ่งครั้ง เมื่อสัมพันธมิตรนั้นเคยเอาระเบิดมาโยนใส่หัวคนกรุงเทพ พร้อมทักพิธาหลังโดนยุบพรรค จะหวนกลับมาอยู่ในสนามที่สูงกว่าเดิม งานนี้จะน่ากลัวขนลุกและแม่นแค่ไหนต้องฟัง พิธีกรถามว่าครึ่งปีหลังเดือนไหนแรงสุด หมอปลายตอบว่าครึ่งปีหลังรัฐบาลเขย่าและจะจบเดือนธันวาคม แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจถึงคาดท้ายไม่ดี แต่วันนี้มีโอกาสต้มยำกุ้งรออยู่ ยืนยัน และเรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือตายหมู่ เจ็บหมู่ เศร้าโศกหมู่ เกณฑ์นี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง เริ่ม ยี่สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด ถึง สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด ต่อไปนี้ของจริงมาแล้ว และเป็นห่วงด้วยว่าปลายปีอาจจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบิน อุบัติเหตุใหญ่ สูญเสียใหญ่ เศร้าโศกใหญ่ในระดับโลกที่ต้องบันทึก คำถามถัดมา คุณพิธาถูกยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองใช่ไหม โหรฟองสนานตอบว่าถูก แทบไม่มีทางเลือกก็ขอให้กำลังใจ แต่หลังจากนั้นเขาจะประสบความสำเร็จเช่นตั้งพรรคใหม่ คำถามถัดมา ดวงเขาตั้งพรรคใหม่เขาจะดีใช่ไหม โหรฟองสนานตอบว่าชีวิตเขาจะได้ไปเล่นในสนามที่สูงกว่าเดิม คำถามถัดมา พรรคใหม่ที่เขาจะตั้งและประชาชนจะโอเคกว่าเดิมใช่ไหม โหรฟองสนานตอบว่ามันน่าจะมีเพราะว่าตั้งนานแล้วที่จิตใจคนในเมืองนั้นเปลี่ยนไปเยอะ เพราะมฤตยูนั้นทับอาทิตย์ดวงเมือง จิตใจไม่แบบเดิมแล้ว คืออย่างน้อยก็ล้ำสมัย เขามองเรื่องอะไรใหม่ๆ ก็ลองดูก็แล้วกัน พรรคการเมืองมันล้ม และเกิดใหม่ได้ตลอดเวลา หวังว่าจะใช้ฝีมือมาเล่นกัน ดีกว่าที่มีการปฏิวัติกัน ก็สู้กันในคูหาค่ะ ผ่าดวงประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้ดวงพิธาควรหางานอื่นทำ แต่ดวงธนาธรนั้นรุ่งพุ่งแรง รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด ชวนหมอปลายพระกระซิบมาร่วมพูดคุยถึงทิศทางประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ พิธีกรถามว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรที่ต้องระวังไหมคะ หมอปลายตอบว่าเกี่ยวกับสัตว์ปีกต้องระวังค่ะ คำถามถัดมา คุณพิธาจะได้กลับเข้าสภาไหมคะ หมอปลายตอบว่าไม่ค่ะ น่าจะอดระยะยาวค่ะ คำถามถัดมา น่าจะไปหางานอื่นทำเหรอคะ หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ น่าจะต้องไปโชว์ความหล่อและความเก่งที่อื่นดีกว่า ทำธุรกิจดีกว่า คำถามถัดมา ดวงคุณธนาธรเป็นอย่างไรบ้างคะ หมอปลายตอบว่า ดวงดีขึ้นอย่างชัดเจน ระหว่างเพื่อนสองคนก็น่าจะคุยกัน และน่าจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหลายอย่าง แต่คุณธนาธรเราจะเห็นท่านกลับมามากกว่าเดิม และน่าจะมีบทบาททางการเมืองมากขึ้น คำถามถัดมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านยมมีอะไรจะตักเตือนเราไหมคะ หมอปลายตอบว่า ปีหน้าเป็นปีที่ยังมีเรื่องของคนที่มีสี มีบ่าแข็ง ยังมีขึ้นมามีอิทธิพลอยู่ เรานั้นอาจจะไม่ได้เห็นเบื้องหน้า แต่จะได้เห็นเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องของการบริหารจัดการปากท้องของพวกเรานั้น อาจจะมีปัญหาพอสมควร คือมันเป็นช่วงที่เขานั้นก็ทำหน้าที่ของเขา และเรานั้นก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อีกอย่างหนึ่งต้องระวังในเรื่องของอากาศและดินมีปัญหา ทำให้ของที่ปลูกจากดินนั้นแพงขึ้น หรือทานยากจะอันตรายค่ะ